แสดงบทบาทตามหน้าที่ที่แต่ละท่านควรจะทำ
เล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้น้องก็มาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
นะ ก็ให้ผมอะ
อืม
ไปเป็นเพื่อน
ค่ะ
ต่อไปจะไปไหนเนี่ยคือน้องนี่ไม่มีการเมืองเลยนะ
ค่ะ
จะไปเดินซื้อของเขาว่านะ
ค่ะ
ซื้ออะไร
ซื้ออะไร
จะไปซื้อนกหวีดอุ้ยตาย <laughs> ได้
ค่ะ
พานั่งรถไฟฟ้าไปนะเชฟ
อื ม
ไปลงสยาม
ค่ะ
แล้วเดินจากสยามไป คิดว่าจะไปชิดลมไม่ถึง
ชิดลมค่ะค่ะ ค่ะ
โอ้ โห
คนเยอะมาก
น้องซื้อของอุตลุด ซื้อเยอะซื้อขนาดต้องซื้อถุงอ่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ถุ งซื้อถุง
มาใส่ของที่ซื้อ
มาใส่ของที่ซื้อ
ค่ะ
ไอ้เราก็คิดว่ามีแต่เรา
ค่ะ
โอ้ยฝรั่
อืม
งซื้อมากกว่าเราอีก
เขาเก็บเป็น
ค่ะ
correction
อาใช่
โอ้
ค่ะ
ฝรั่งซื้อมากกว่าเราอีก
ค่ะ
แล้วถามฝรั่งว่าทำไมยูเป็นไร
อืม
นะ มันบอกว่า is the great มาริกาเลยนะ
ค่ะ
บอกเฮ้ยนี่ protest no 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 มาริกามันบอกว่ามันมาเที่ยวงานแสดง
อืมอืม <chuckles> ค่ะ
ยอด
อืม ปิดถนนจัดงานแสดงสินค้า
ผมบอก แล้วผมเราแล้วอยู่มาจากไหนมาจากอังกฤษ
อา
แล้วยังไง นี่ ชวนเพื่อนไปแล้ว
ค่ะ
นี่อีก10 วันมาอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
โอ้ย
ค่ะ
ของดีไม่ต้องต่อราคาเลย
อาถูกด้วย
โอ้พอเห็นพระฝรั่งแทบจะลดให้เลยนะ
ค่ะค่ะ
โอ้ บอกว่าทำไม
ค่ะ
ไม่เขาบอกว่า เนี่ยนี่รถพวกนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งหมดเลยบอกเขาไม่ใช่แม่ค้านะเว้ย
ใช่ ค่ะ
โอ้บอกนั่นแม่นี่
เขากิตติมศักดิ์
คนที่ยูซื้ออยู่นี่นะเป็นนายแบงค์นะ
อืม <chuckles>
เห็นไหมเขาเขียนว่าเงินทั้งหมดก็โดเนทหมดเลยนะเฮ้ยไอ้ฝรั่งเห็นนะ
อืม
เขาทำไมไม่เขียนภาษาอังกฤษจะ
donate
ค่ะ
ได้รู้โอ้นี่เขาเขียนภาษาไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะเขาจะบริจาคทั้งหมดเลย
ทั้งหมดนี่ให้หมดเลยนะแล้วเสื้อที่ยูซื้อเนี่ยนะเห็นไหม KAI ไก่เนี่ยนะ
ค่ะ
ตัวจริงเลยนะ
ค่ะ
มันก็นึกใหญ่เลยโอ้แหม่มรู้จัก
เออๆๆๆๆ
ไอ้นี่มันไปอยู่ที่ร้านสรรพสินค้าที่อังกฤษ
ค่ะ
โอ้
ยี่ห้อดัง
คิดว่า มันคิดว่าของเลียนแบบ no the real one
ไม่ ของจริง
ด้วยวัน
โอ้
ตัวจริงมาขายเอง
ซื้อเลยไว้ 1,500 บาท
ค่ะ <chuckles> ค่ะทีนี้ประเด็นเดียวกันค่ะท่านวรินทร์คะ
ครับ
ในประเด็นของเรื่องเกี่ยวกับคำว่ากองพลผ้าขาวม้าที่ห้ามเอ่ยถึงค่ะ
ครับ ครับ คือกระบวนการตอนนี้มันจะเปลี่ยนรูปหมดละแต่เมื่อสงครามประชาชนเนี่ยชัดเจนขึ้นแล้วเนี่ย การออกมายืนอยู่ข้างประชาชนเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นนะครับคนที่มีอาวุธคนที่คิดว่าให้ถึงเวลาแล้วเขาออกมาแต่นี้ออกมาในลักษณะที่ต้องไม่ให้กระทบกับ จารีตประเพณีและกฎหมายระหว่างประเทศ
อืมค่ะ
นะครับก็จะมีการออกมา ทำหน้าที่ของเขานะฝ่ายทหารเขาก็ทำหน้าที่ของเขา
ค่ะ
ฝ่ายตำรวจก็ไม่ทำหน้าที่ของเขาฝ่ายทหารก็ลงมาปราม นะฮะนี่คือกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่า มันเป็นห้วงเวลาที่จริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนถึง โหราจารย์ทั้งหมดนะครับผมนั่งดูเล่นๆนะฮะปรากฏว่าในอาทิตย์เนี้ย16 กุมภาจนถึง23 กุมภานะครับหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เราจะเห็นว่า ดวงดาวบนท้องฟ้ากับดวงเมืองเนี่ย <clears throat> มันตีโกนกัน2ชุด
อืม
มันตีโกนกัน2ชุด
ค่ะ
มันโยกกัน โยกกันโยกกัน2ชุดเหมือนกัน นะฮะและขณะเดียวกันมันก็เลงกัน4ชุด
ค่ะ
ที่บอกว่าดาวลักษณะแบบนี้ดาวทุกตัวเนี่ย มันกำลังทำหน้าที่ของมันทุกกลุ่มอาชีพทุกกลุ่มของคนในสังคมไทยเนี่ยต่างถูกดวงดาวเนี่ยมันบังคับให้เข้าไปสู่กระบวนการในการ เปลี่ยนแปลงของประเทศครั้งนี้
ค่ะ
นะครับแล้วที่ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อาจารย์อย่าเพิ่งลงรายละเอียดนะคะเดี๋ยวเราเอาไว้ให้ติดตามในช่วงสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
ครับ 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 สุดท้าย นะครับว่านี่ตรงนี้ถึงบอกว่าหลายหลายเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าฝ่ายรัฐบาล พูดอะไรออกมามันก็เพลี่ยงพล้ำหมด
ค่ะ
พูดออกมาเพลี่ยงพล้ำหมดไม่มีอะไรที่ตอนนี้พูดที่เราได้เลยนะฮะ
ค่ะ
พูดออกมาแล้วเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเนี่ยพูดมาไม่เคยได้เลยในช่วงนี้ในช่วง10 กว่าวันที่ผ่านมา
อืม
และต่อไปตรงนี้ก็จะเหมือนกันพูดแล้วก็จะเข้าตัวหมด
ค่ะ
นะตรงนี้คือบอกว่า ในตำราโหราศาสตร์บอกว่าเมื่อคนมันจะหมดบุญเนี่ย
ค่ะ
นะทวยเทพเทวดาเนี่ยก็ไม่อวยพรให้แล้วก็ทุกอย่างก็จะแสดงอาการของความของคนหมดหวังและหมดบุญ
อืม
นะครับ แทนที่จะมีโอกาสมีใครมาช่วยก็ไม่มีฮะตอนนี้
ค่ะ
ทำอะไรก็เสียหมด
ค่ะ
นะแล้วกระทั่งการทำพิธีครับเพราะว่าเพื่อสะเดาะเคราะห์ใหญ่เนี่ย
ใช่ที่เพิ่งทำไป
ซึ่งจูงมือกันไปทำเนี่ย
ค่ะ
กำลังทำพิธีก็ทะเลาะกันเลยในพิธี
เหรอคะ
นะไปทะเลาะกันในพิธี
ค่ะ
นะ บอกว่าเอ้ยยังไงก็ต้องเข้าทำเนียบได้ต้องเข้าให้ได้ เข้าไปถึงน้ำทันไรบอกว่านกเขามามันออกเลย
ค่ะทำไมอะคะ
<laughs> หนีเลย
ทำไมอะคะ
ก็ มันเทวดาไม่อวยพรไง
ค่ะ
นะฮะไอคนที่จะรับการไปทำการก็ไม่กล้ากลัวเพราะกลัวกันนะมันกลัวกันเองอะ
อืม ค่ะ
ทั้งที่คนไม่มีอำนาจอะไรเลยนะชาวบ้านธรรมดานกเขาก็คือทนายธรรมดาเหมือนพวกเรานี่แหละ
<chuckles> ค่ะ
พอบอกนกเขากลับมาแล้วเปิดหนีเลย
อืมก็เลยไม่ได้ทำ
ฮะไม่ได้ทำ
ค่ะ
ก็บอกว่า มีอยู่วันหนึ่งก็ไปประชุมที่ไหนพอทีม มวลมหาประชาชนไปเยี่ยม <laughs> แกโดดหนีเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> นี่ไงครับถึงบอกว่าใช้คนก็ไม่เป็นโลเป็นผาย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นจริงๆถ้าเป็นคนเลี้ยงหมา
ครับ
อืม
คนเลี้ยงหมาเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าถ้าเป็นหมาที่จะใช้ล่าสัตว์เนี่ยเขาต้องใช้หมาที่ประเภทตัวใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ประเภท
ดุ
กัดนะฮะไม่ใช่เห่าแต่ปรากฏว่าโชคร้ายรัฐบาลเนี่ยมีแต่หมาพันกระเป๋า
อาค่ะค่ะ เห่า อ๋อตัวเล็กๆชิวาวาเหรอคะ
พวกนี้ฮะคือเห่าอย่างเดียว
ค่ะ
ถึงเวลาเขา
ไม่กัด
พอเขาขู่นะก็โดดหนีเลย
ค่ะไม่งั้นจะโดนเตะ
จับเขาแม่
นะคะถ้างั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปให้อาจารย์วิเคราะห์ในช่วงสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมคะอยากจะเรียนถาม ว่าตอนนี้กรณีชาวนาฆ่าตัวตาย
11 แล้ว
มีใช่เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นในขณะที่ก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ขึ้นภาพของผู้หญิงที่ใส่ชุดสีเหลืองแล้วก็นั่งร้องไห้ มาทวงเงินของตัวเองหลายคนที่ทวงด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นแหละว่าเงินของฉันข้าวก็ของฉัน ฉันต้องได้รับเงินสิหรือไม่เอาเงินก็ได้แต่เอาข้าวฉันคืนมาเดี๋ยวฉันเอาไปขายเองได้ ไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งสิ้นแต่ณวันนี้ชาวนาฆ่าตัวตาย11ราย รัฐบาลไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้นอกจากออกมายืนยันในเรื่องที่จะกู้เงินแล้วก็บอกว่าณวันนี้กรณีที่รัฐบาลยุบสภาไปทำให้ไม่สามารถดำเนินการในเรื่องของการจ่ายเงินชาวนาได้1เหตุผล2คือบอกว่ากปปส.มาดำเนินการ ต่างๆทางการเมืองทำให้เป็นเหตุที่ก็ไม่สามารถจ่ายเงินชาวนาได้เพราะว่าไม่สามารถกู้เงินได้อาจารย์หมอเห็นยังไงบ้างคะ
ทีนี้ปัญหาเรื่องชาวนาฆ่าตัวตายเนี่ย นะครับต้องรู้ว่าชีวิตคนเขารักหมดแหละ แต่ทำไมถึงฆ่าตัวตาย เพราะทนความเจ็บไม่ไหว
ค่ะ
ทนความเจ็บช้ำไม่ไหว ไม่มีอะไรที่ จะ บรรเทาความเจ็บเนี่ย ก็สู้ให้มันเจ็บหนเดียวก็คือการฆ่าตัวตาย นะครับวิธีที่จะไม่ให้เขาฆ่าตัวตาย ต้องรีบบรรเทาความเจ็บนี้ให้ได้ในทันทีทันใด
ค่ะ
ซึ่งมันตอนนี้มันไม่ได้หรอก ผมทำเพลงเพื่อชาติวันนี้ มีเพลงสุดท้ายคำสัญญาที่ว่างเปล่าที่แม่จะไปหาข้าวมาให้ลูกกินแล้วไม่มี อันนี้ครับ เป็นเพลงที่บอกว่า มันเกิดเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วรัฐบาลเองก็กำลังประสบความลำบากยากเย็นอย่างยิ่ง เพราะในสื่อมวลชนของอเมริกันเนี่ยเขาไปเทียบกับการเผาตัวตายของพระยวน
ค่ะ
มันแรงมากนะครับ
ค่ะ
เขากำลังบอกว่า ระหว่างที่นายกยิ้มไปยิ้มมาเนี่ย เขาไม่เห็นชีวิตคนที่ค่อยๆตายทีละคนทีละคนหรือ
ค่ะ
มันเหมือนกับโงดินนูไหม ที่เห็นพระเผาตัวตายแล้วบอก เฮ้ยคนยวนยังมีอีกเยอะแยะเผาไปเถอะ
ค่ะ
เนี่ย อาการที่ คนหนึ่งคนแต่สี่ชื่อ อะไรบุญทรงชื่อบุญทรงชื่อไพศาลแล้วชื่ออะไรอีกสองชื่อนะ นิวัฒน์
อืมค่ะยันยงป่ะคะ
ยันยง
ค่ะ
คนหนึ่งคนจะมีสี่ชื่อ
ค่ะ
ชื่อนิวัฒน์ นะ ชื่ออะไรอย่างนะ ชื่อนิวัฒน์ชื่อยันยง
ค่ะ
ชื่อดำรงชื่อไพศาล
ค่ะ อ่าสี่คน
คนหนึ่งมีสี่ชื่อ
ค่ะ
คุณนิวัฒน์ยันยง ดำรงไพศาล
ดำรงไพศาลค่ะ
เขามาว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่า ชาวนาฆ่าตัวตายเพื่อสร้างประเด็นไอ้บ้า
อืม
คำนี้มันถูกแปลไปในต่างประเทศ
ค่ะ
เขาถึงบอกว่าไอ้นี่มันมาแบบเวียดนามเลย ไม่เอาชีวิตของคนเป็นสรณะเลย
ค่ะ
เนี่ย ผมว่านะเขาก็ยังไม่ได้แก้ข่าวเลยแต่ผมอ่านแล้วว่าไอ้นี่ไอ้บ้า ใช่ไหม ก็เอาละแต่ทีนี้ให้รู้ว่า พอชาวนามาถึงที่ที่ไม่รู้จะทำยังไง ก็จากไปผมบอกพวกเรานะครับ
ค่ะ
คือการฆ่าตัวตายเนี่ยมันมี เขาเรียกว่ามีวิญญาณมันดึงคนอีกนะครับมันจะมีคนฆ่าตัวตายอย่างนี้อีกหลายๆคน
ค่ะ
ถ้าจะอย่านะครับ อย่าชีวิตเรามีราคามาก แล้วถ้าท่านเจ็บปวดวันนี้เจ็บปวดที่สุดเลยว่า ท่านทำนามาเกือบเป็นเกือบตายผมอ่านของท่านแล้วผมก็สะท้อน
อืม
เขาบอกว่า เขาทำนาทุกเม็ด ลุยลงไปในโคลนตม ของสกปรกของคนกรุงเทพก็พูดอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ของสกปรกของคนกรุงเทพ
ค่ะ
แต่ยิ่งสกปรกก็จะยิ่งมีปุ๋ยเยอะข้าวก็จะสวยรวงก็จะเยอะ
อืม
แล้วรวงพวกนั้นมาจากดินที่สกปรกเนี่ย เป็นข้าวที่พวกคุณเอาไปกิน
ค่ะ
นายก คุณใช้ปากกาเซ็นชื่อเซ็นชื่อคุณก็ได้เงินแล้ว เราไม่ได้เอาปากกาเซ็นชื่อเพื่อได้เงินนะ
ค่ะ
เราต้องใช้เท้าเราเดินลุยเข้าไปเพื่อจะดำนาปักนาเกี่ยวข้าว คุณถึงมีข้าวกิน แต่คุณทำกับเราอย่างนี้ได้ยังไง คุณเอาเงินเอาข้าวเราไป แล้วก็ ตอนแรกเขาก็ว่าแล้วก็ มาหลอกเราว่าจะได้เงินเยอะเอากระดาษมาให้เราถ้าเราไม่มีกระดาษใบนี้เรายอมค้าขายแบบตามปกตินะ
ค่ะ อืมค่ะ
อาจจะได้ 8,000 9,000 แต่เราได้เงินแล้ว
ค่ะ
ได้เงินแล้ว
ใช่
แต่ไอ้ใบของท่านน่ะ นะ 15,000 หักเหลืออย่าง10,100 11,000 6 เดือนแล้วอ่ะ
อืมค่ะ
นี่ไม่มีแล้วต้องรู้ว่าเราทำนาอีก4 เดือนเราต้องทำอ่ะ
ค่ะ
มัน6 เดือน ตกลงไอ้อีกขอบหนึ่งที่เขาจะทำนาน่ะ ปุ๋ยที่ไปเซ็นมา
ค่ะ
นะ พันข้าวยาฆ่าแมลงเซ็นหมดเลยแล้วตอนเนี้ย
อืม
พวกนี้เขาก็มาทวง
ค่ะ
ไม่มีให้
ประเด็นที่เมื่อสักครู่อาจารย์หมอพูดนะคะ ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่เผอิญชื่อก็สอดคล้องกันอยู่นะคะกับคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลค่ะ
ครับ มนุษย์สี่ชื่อ
ท่านนี้เป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะพัชชาอ่านจากเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ คุณนิวัฒน์ธำรงกล่าวว่าขณะนี้ทางรัฐบาลมี 3 ทางเลือกในการหารือกับกกต.คือ 1. กกต.อนุมัติ 2. กกต.อนุมัติให้บางส่วน และ 3. กกต.ไม่อนุมัติทั้งหมด แต่หากกกต.ไม่อนุมัติเงินกู้ดังกล่าวในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะคะ ทางกระทรวงการคลังมีแผนสำรองค่ะ แต่ว่าขณะนี้ก็ยังต้องรอผลการหารือต่อไปนะคะ อันนี้เป็นข่าวเก่านะคะ คือมีการพูดอ้างถึงเรื่องของกกต.ตลอดเวลาเกิดขึ้น อาจารย์หมอมองได้ยังไงคะ
ก็ท่านสวพูดแล้วไง
ค่ะ
ก่อนจะยุบสภาทำไมลือไม่อนุมัติเงินให้เรียบร้อยก่อน
อืมค่ะ
กต.ยังไงเขาก็ให้ไม่ได้เพราะว่า มันจะไปมีผลต่อคะแนนการเลือ
ค่ะ
กตั้ง
ค่ะ
เขาไม่ให้หรอก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี้อิตานี่เนี่ย
ค่ะ
อิตามนุษย์หนึ่งคนสี่ชื่อเนี่ย เฮ้ย
ค่ะ
ที่เขาพูดต่อก็คืออันนี้ไง
ค่ะ
เนี่ยจะลามปามพรุ่งนี้ออมสินจะอยู่ยังไง
อืม ต่อเนื่องเลย
ใช่
ค่ะ
ก็ไปให้ ไปคิดเป็นศรีธนญชัยให้ออมสินกู้เงินเป็นอินเตอร์แบงค์ ให้กับธกส.
ค่ะ
จาก3วันกลายเป็น6เดือน เนี่ยแล้วก็อย่างที่เขาถามต่อแล้วออมสินจะไปกู้อินเตอร์แบงค์จากใคร
อืม
ถูกไหม เนี่ย แล้วก็คอยดูก็แล้วกันว่า ไอ้วิธีอย่างนี้เอาไหนๆก็ไหนๆพอมาถึงวันนี้แล้ว
ค่ะ
ผู้ที่อยู่แดนไกลเขาทำยังไง
ค่ะ อืม ทำยังไงคะ
เขาขู่เต็มที่เลยนะครับ เขาสร้างเรื่องขนาดว่านะหรือว่า จะให้ผู้บัญชาการทหารบก ไปประสบอุบัติเหตุที่ภาคใต้เลย แล้วเพื่อจะให้ ท่านต้องลงไปตรวจ
ค่ะ
การรบราคราวนี้ที่ภาคใต้จึงรุนแรงมาก ไม่ได้ใช้ระเบิด
อืม ค่ะ
ใช้กองกำลังเลยเข้ามาไล่ยิงทหารตำรวจเลย มันเป็นการหยามเกียรตินะครับซึ่งอย่างนี้ กองทัพบกจะต้อง ลงไปจัดการอย่างรุนแรง
ค่ะ
นะแต่ทีนี้ข่าวมันรั่วมา
อืม
ท่านผู้บัญชาการกองทัพบกก็ไม่ได้ลงไป เขาก็ทำยังไง ทำเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับ เอาพนักงานธนาคารกรุงเทพที่เป็นผู้หญิงมายิง